สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็อีกคลิปหนึ่งพี่น้อง เหมือนเดิม คลิปนี้ FC ถามมา ก็น่าจะเป็นมือใหม่พี่น้อง ก็คลิปเกี่ยวกับการเฮ็ดนาหว่าน ก็คือผมก็เหมือนผมก็ลงไปก็หลายคลิปไปแล้วพี่น้อง หลายคลิปไปแหละ ก็คือก็ยังมี FC เพิ่นถามมา ก็เพิ่นบอกว่า พี่ เพิ่นว่า ไอ้เดือนกรกฎานี่ เฮายังหว่านข้าวได้อีกบ่ ก็ถามมาก็ประมาณว่านาหว่านข้าวแห้งอะหยังนั่นแหละ เดือนกรกฎาแล้วนี่ ก็คือพี่น้อง ผมจะแนะนำแค่สองพันธุ์ข้าว ก็คือมะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 ก็ยังหว่านได้พี่น้อง ก็ยังหว่านได้ ยังทันพี่น้อง เดือนกรกฎานี่ก็ทั้งเดือนนั่นแหละ สำหรับพื้นที่นาใครที่มันยังแห้งๆ แบบนี้นะ เห็นบ่ อันนี้ก็เดือนกรกฎาแล้ว ก็น้ำก็ยังบ่มี เห็นบ่ ฝั่งนี้เขาดำนาแม่นพี่น้องนี่ แต่เขาสูบน้ำขึ้นมา ก็เบิ่งนี่ อันนี้ก็ยังบ่มีน้ำเลยเนี่ย แห้ง ขี้ไถก็ยังขาวโลกๆ อยู่เลย เพิ่นถามมา ก็คือว่าแล้วช่วงนี้ก็หลายพื้นที่ก็มีน้ำ หลายพื้นที่ก็ยังไม่มีน้ำ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบ FC ชาวนามือใหม่ก็เลยอาจจะยังไม่เข้าใจ ก็เลยคอมเมนต์มาถาม ก็ยังทำได้พี่น้อง ยังทำได้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว กข 6 หรือว่าข้าวมะลิ 105 ก็เฮ็ดได้พี่น้อง ทำได้จนถึงเดือนสิงหาพู้นแหละพี่น้อง ต้นเดือน ไม่เกินวันที่ 12 สิงหาเฮ็ดได้พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องสำหรับใครที่ทำนาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่ หรือว่าต้นเดือนสิงหาคมนี่ พี่น้องจะต้องมั่นใจว่าถ้าน้ำมาเนี่ย พี่น้องจะต้องสามารถปล่อยน้ำออกได้นะ หรือไม่ก็สูบน้ำออกได้นะ เพราะว่าหยังพี่น้อง เพราะว่าคนที่เฮ็ดนาในช่วงนาหว่านเนี่ย ในช่วงเดือนกรกฎานี่ เดือนกรกฎาเนี่ยมันเป็นเดือนที่แบบฝนทิ้งช่วง ช่วงต้นเดือนแม่นบ่ แต่ถ้าจากหลังกลางเดือนไปแล้วเนี่ย ฝนมันสิมาแบบเร่งๆ เลยเด้พี่น้อง พอฝนมันมาเร่งๆ มาติดๆ กันนี่ มันสิทำให้น้ำนี่ท่วมเด้พี่น้อง เฮ็ดให้น้ำนี่ท่วมข้าวได้ เพราะฉะนั้นนะพี่น้องต้องมั่นใจว่าจะสามารถสูบน้ำออกได้ จะสามารถปล่อยน้ำออกได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราหว่านข้าวในช่วงเดือนกรกฎานี่ ข้าวต้นมันยังน้อยอยู่พี่น้อง ต้นข้าวมันยังน้อยอยู่ พอต้นข้าวมันยังเล็กอยู่เนี่ย ถ้าน้ำมันมาปุ๊บเนี่ย มันท่วมปุ๊บเนี่ย เรียบร้อยเลยเด้พี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่สามารถเอาน้ำออกได้เนี่ย เรียบร้อยเลยเด้ ข้าวนี่เน่าเลยเด้ เพราะฉะนั้นนี่ ไผที่สิหว่านในช่วงนี้ก็ฟ้าวหว่านพี่น้อง ยังเฮ็ดได้อยู่ ยังทำได้อยู่ แต่มันก็อาจจะมีความเสี่ยงหน่อย เพราะเหมือนที่ผมบอกแหละ เสี่ยงเพราะว่าน้ำมันสิท่วม น้ำมันสิท่วม แล้วก็หอยมันสิกิน แต่ถ้าใครทำได้เนี่ยคือแบบดีมากเลยเด้พี่น้อง ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าอิหยัง หว่านข้าวเดือนกรกฎานี่ คือหญ้ามันบ่หลายพี่น้อง หญ้ามันไม่เยอะ คือลืมไปได้เลยเรื่องหญ้าเนี่ย ถ้าทำนาหว่านข้าวแห้งได้ในช่วงเดือนกรกฎานะ คือช่วงนี้ คือจั่งนานี่เห็นบ่ คือถ้าทำได้นี่คือแบบสุดยอดอะ เพราะว่าหญ้ามันสิบ่หลายพี่น้อง พอมันสมมุตินะพี่น้อง สมมุติว่าหว่านในช่วงเนี้ย ต้นเดือนกรกฎาแม่นบ่ พอปลายเดือนกรกฎานี่ ฝนมันมาปุ๊บนี่ มันสิขึ้นแบบพอดีเลยเด้ มันสิแบบ มันจะช่วยควบคุมหญ้านะพี่น้อง ช่วยควบคุมวัชพืชนะ เพราะว่าน้ำมาปุ๊บนี่ หญ้ามันก็บ่ขึ้นแล้ว เฮาก็อัดน้ำใส่เลย สำหรับนาที่เป็นนาที่บ่มีหอยนะ ไม่มีหอยไม่มีปูนะ แต่ถ้านาไหนหอยเชอรี่หลาย ปูหลายก็เสร็จคือเก่าพี่น้อง มีความเสี่ยงอีก เพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็ต้องพิจารณาเบิ่งว่านาพี่น้องนี่ มันเป็นนาหอยเยอะหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นนาโนนบ่ แต่ถ้านาโนนก็ไม่มีปัญหาพี่น้อง นาโนนอย่างเช่นน้ำมาช้าอย่างเงี้ย คือจั่งแบบนี้ก็น้ำมาช้านี่เห็นบ่ กรกฎาแล้วก็ดินขี้ไถขาวออกลอกอยู่ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูพี่น้อง ถามว่าทำได้ไหม ทำได้พี่น้อง ทำได้ แต่มันก็จะมีความเสี่ยงที่ว่าน้ำอาจจะท่วมนั่นแหละ แต่ก็คือว่าละความจำเป็นของจุดประสงค์ หรือว่าไอ้ความจำเป็น หรือว่าความชอบ บางคนก็ โอ้ ขี้คร้านดำแม่นบ่ ต้นทุนนาดำมันก็สูงอะ เฮาก็เฮ็ดนาหว่านเอาก็เฮ็ดได้พี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เบิ่งความจำเป็น เบิ่งความเสี่ยงของเฮาน่ะ ว่ามันเสี่ยงเกินไปไหม อย่างเช่นนาลุ่มอย่างเงี้ย นาลุ่มแล้วเราจะไปหว่านช่วงเดือนกรกฎา ดินมันแห้งแบบนี้ก็จริงพี่น้อง แต่ว่าถ้าน้ำมันมาปุ๊บ มันเสร็จเลย ข้าวมันเน่า แม่นบ่ หรือว่าแต่ตรงกันข้ามถ้าเป็นนาโนนน่ะ หว่านช่วงกรกฎานี่ น้ำมาแนวใดมันก็บ่ท่วม แบบนั้นมันก็ดีพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะ เฮาพิจารณาเบิ่งพื้นที่นาของเฮานะพี่น้อง มันเป็นนาลุ่มหรือเป็นนาดอน ถ้านาดอนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาดอก นาดอนนาโนน หว่านเดือนกรกฎาบ่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเป็นนาลุ่มนี่ที่แบบถ้าน้ำมาปุ๊บนะ มันบึ๊บทีเดียว มันสิขึ้นภายในมื้อเดียวนะ แบบนั้นน่ะ เสี่ยงพี่น้อง เสี่ยง แต่ก็คือว่าแล้วเนาะ ทุกอย่างมันก็ต้องมีความเสี่ยง แม่นบ่ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่อยู่ที่ว่าจะเสี่ยงมากจะเสี่ยงน้อย พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอา แต่ถามผมว่า หว่านได้ไหม กรกฎาสิงหา หว่านได้พี่น้อง หว่านได้ ข้าวก็งอกคือเก่าแหละ ข้าวขึ้นคือเก่า ดีซะด้วยซ้ำพี่น้อง ถ้าพี่น้องควบคุมน้ำได้ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าข้าวนาปี ข้าวไวแสงนี่พี่น้อง ไม่ว่าจะหว่านเร็วหรือจะหว่านช้า พี่น้องก็เกี่ยวพร้อมกันในเดือนพฤศจิกาพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา เห็นบ่ 5 เดือน 5 เดือน 5 3 15 อายุเก็บเกี่ยว 150 มื้อพี่น้อง 150 มื้อ เป็นอะไรที่เหมาะเจาะพอดีเป๊ะพี่น้อง ยังทันอยู่พี่น้อง บ่ต้องกังวลดอกว่าข้าวมันสิขึ้นทันบ่ ข้าวมันสิได้ผลผลิตดีบ่ ได้ผลผลิตดีแน่นอนพี่น้อง ถ้ามันผลผลิตดีไม่ดีนะ มันอยู่ที่ มันเฮ็ดนานะ มันอยู่ที่คนพร้อมเด้พี่น้อง บางคนนี่หว่านในช่วงอะไรที่เหมาะเจาะเป๊ะหมดทุกอย่างเด้ แต่ว่าดูแลบำรุงบ่ได้ก็คือเก่าพี่น้อง แต่บางคนน่ะหว่านล้าหว่านช้า แต่เขาบำรุงได้ บำรุงปุ๋ยได้ เขาควบคุมน้ำอะไรได้ ดูแลหญ้าวัชพืชได้เนี่ย มันก็ได้ผลผลิตดีพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วมันมีหลายเหตุหลายปัจจัยพี่น้อง ที่สิเฮ็ดให้ได้ข้าวหลายเนี่ย ทำนาแล้วได้ข้าวเยอะนี่ มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยพี่น้อง บ่แม่นว่าสิยึดแต่ปัจจัยเดียว ยึดแต่ว่าไอ้ช่วงเวลาปลูกต้องเหมาะสม มันก็บ่แม่นพี่น้อง มันก็อยู่นำคนดูแลพร้อมแหละ แม่นบ่ ก็พี่น้องก็เอาไปพิจารณาดูเอาพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม